อ่ะแม่ฟรีนค่ะวันนี้สระบุรีสมความตั้งใจที่เรา หวังไว้ใช่ไหมครับพี่วันนี้
ก็คิดว่าทำเต็มที่สำหรับสระบุรีนะคะ เพื่อแฟนนางงามทุกคนนะคะ แล้วก็ใส่สุดอย่างที่สัญญาไว้เลยค่ะ
อืม ในในซีนแต่ละซีนคือตั้งใจ
ตั้งใจค่ะ เมื่อเมื่อวานก็นั่งดูทุกซีนเพื่อที่จะให้มุมกล้องสวยที่สุดไม่ให้หลุดเลยค่ะ แล้วก็ซ้อมกันอย่างเต็มที่ก็คิดว่าทุกคนคงจะถูกใจนะคะ
แสดงว่าตอบสนองความต้องการของแฟนนางงามสุดๆเลยวันนี้
ตัวเองด้วย
ใช่
<laughs> ใช่ค่ะ ก็คือตั้งใจจะทำให้แบบ เหมือนไม่เสียชื่อนะสมศักดิ์ศรีพีดียอดเยี่ยมประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
อืม
อันนี้พี่ฟรีนพูดจริงๆใช่ไหมบนเวทีที่พูดกับพี่ณวัฒน์บอกว่าปีนี้จะไม่เอาแล้วอ่ะ Best พี ดี อ่ะ
ก็จริง ๆ ความตั้งใจฟินมองว่าเรื่องของ Best พี ดี เป็นเรื่องของกำลังใจ แล้วฟินคิดว่าฟินโอเคละกับการที่ได้มาแล้วตั้งแต่ปีแรก
อืม
แล้วก็การแข่งขันของฟินคือการแข่งขันกับตัวเองเพื่อทำให้ดีขึ้นภายในภายใต้มาตรฐานตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออยากจะแบ่งกำลังใจให้พี่พี่เพื่อนเพื่อนพีดีท่านอื่นด้วยค่ะ
อ่าอ่าลูกสาวคนใหม่ เป็นยังไงบ้างอ่ะพูดถึงพูดถึงมะปรางหน่อยพี่ฟรีน
ก็อย่างที่บอกว่าเราต้องการคนที่องค์รวมครบที่สุดนะคะมะปรางนอกเหนือจาก การความสวยแล้วเนี่ยซึ่งก็ปฏิเสธได้ยากนะว่าเขาสวยครบจริงๆนะคะว่าจะเป็นการขายของความสวยหรือไม่ก็การร้องเพลงได้นะคะ มีด้อมมีทุกอย่างครบนะคะ ก็เรียกว่าโอเคเลยสำหรับมะปรางก็ถูกใจค่ะ
อืมอ่ามะปรางล่ะคะมงลงหัวแล้วเป็นไงบ้าง
ก็อยากจะ <laughs> ก็ตื่นเต้นค่ะ ก็ขอบคุณแม่มาก ๆ เลยนะคะ ที่เลือกให้หนูเป็นตัวแทนมิสแกรนด์สระบุรี หนูสัญญากับแม่เลยว่าหนูจะเข้า top ไฟว์ให้แม่ได้ค่ะ
อันนี้คือทัดใจนะว่าแบบ สระบุรีไม่เคยได้เลย top ไฟว์ สูงสุดคือวาเนสซ่าเวงคือ top สิบ นะคะ ปีนี้ก็หวังว่าเขาตั้งธงมาตั้งแต่เริ่มเลยนะ ตอนที่เขาสมัครเขาบอกว่าที่หนูเลือกสระบุรีเพราะไม่เคยเข้าเลย หนูจะทำให้สระบุรีเข้าให้ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเคยบอกไว้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกรุงเทพก็คือเข้าทุกปีเกือบปีเว้นปีอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าก็น่าจะเป็นโอกาสหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้สระบุรีไปได้ไกลสำหรับมะปรางค่ะ
อืมแล้วอย่างมะปรางเตรียมตัวยังไงบ้าง ถ้าเราจะต้องเข้า top five มันจะต้องมีไม้เด็ดอะไรที่เราเตรียมไว้
เราก็ต้องงัดไม้เด็ดทุกอย่างออกมาเลย ไม่ว่าจะเป็นลีลา performance ทุกอย่างนะคะ ก็อยากจะให้แม่แม่เป็นคนที่แบบว่าสอนทุกอย่างเลย ใช่ค่ะทีมดี
อืม
นางงามดีต้องมงสระบุรีนะคะ
อืม
อืม
อ่ะแล้วแม่เตรียมคอร์สอะไรให้น้องบ้างที่จะต้องฝึกฝน
อันดับแรกเลยค่ะ ฟินว่ามะปรางกับยูว่าเฟิร์นเนี่ยต้องภาษาอังกฤษค่ะ เพราะฟินจะพาน้องไปเวียดนาม ก็คือเทรนด์อย่างหนักคือภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการปรับรูปลักษณ์นะคะ ก็มีบ้างบางส่วนที่เราคิดกันไว้แล้ว แล้วก็ในเรื่องของการเดินนะคะอายุว่าเฟิร์นอาจจะไม่ต้องมาก แต่ว่ามะปรางอาจจะต้องปรับอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็เรื่องของอ่าที่เตรียมไว้ก็คือเรื่องของ entertainment นะคะ ที่จะให้น้องไปได้ไกลที่สุดในด้านของแบบความปังและความดังค่ะ
พูดถึงความรู้สึกหน่อยนะปาง มงกุฎนี้มันทุ่มเทแค่ไหนกับการทุ่มเทลงไป
ความรู้สึกตอน ทุกอย่างเลยค่ะ หนูเจอดราม่ามาเยอะมากว่าแบบไม่ไม่แบบไม่เป็นเป็นไม่ได้หรอกมิสแกรนด์อะไรเงี้ยค่ะ เจอมาเยอะมากค่ะ ไม่ตรงปกบ้าง <laughs> เจก็เจอมา
โอ้ย
ใช่ค่ะ แต่หนูก็ทำให้ทุกคนเห็นแล้วนะคะว่าหนูมีศักยภาพพอที่จะเป็นมิสแกรนด์สระบุรีค่ะ
หนูคิดว่าอะไร
แล้วอย่างมะปรางรู้สึกไงหลายคนมองว่าเรานอนมาตั้งแต่แรกแล้ว
<laughs> ก็คืออาจจะเราทำทุกแคมเปญเนาะแม่เนาะผ่านมาเยอะมากๆเลย หนูก็ทุ่มสุดตัวจริงๆกับการทำแคมเปญของแม่ที่แม่ให้เราทำ <laughs> หนูเอาเอาง่ายๆคือหนูกวาดทุกแคมเปญเลยก็ว่าได้ค่ะ
ไม่ระหว่างทางที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยมะปรางยังไงก็มงนอนมงมันกดดันไหมมันเครียดไหมระหว่างทางกว่าจะมงตรงนี้
มันกดดันสำหรับตัวเอง
โอ้โหกดดันมากเลยค่ะ หนูต้องปรับหลายๆอย่างเพราะหนูก็มือใหม่ในวงการด้วย
เดินไม่เป็นเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ทุกคนถ้าใครเห็นแบบใน TikTok จะเห็นเลยว่าหนูแบบเดินเหมือนเป็ดเลยค่ะ หนูก็พัฒนาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ถือว่าดีมากๆแล้วค่ะ
แสดงว่ามะปรางคือจากศูนย์จริง
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ค่ะ แม่มอร์ฟินเห็นแน่นอนค่ะ
ศูนย์ค่ะ
<laughs> เดินแบบเป็ดมาเลยค่ะใช
ๆอ่า
คือคือ่ ได้ฟินถูกใจตรงที่ว่ามะปรางคือเป็นคนที่งานเยอะมาก
อืม
เพราะว่าเขาเป็นคนดังอยู่แล้วเนาะ
อ่า
คือแคมเปญฟินอะมันรางวัลมันน้อยมากถ้าเทียบกับที่เขาเขาหาได้เนาะ แต่วันที่เขาไปงานหนักๆมาเป็นพรีเซนเตอร์ไปทำอะไรของเขามาตกเย็นเขาจะแต่งตัวเป็นแบบผีบ้าผีบอออกมาไลฟ์เพื่อหายอดให้ได้ทั้งที่แบบเขาเหนื่อยมากมาทั้งวันอันนี้ก็ได้ใจฟินนะพูดตรงๆก็เรื่องนี้ก็พูดในห้องดำเหมือนกันว่าสิ่งที่ได้ใจกับมะปรางคือเขาไม่ได้วางตัวเองว่าเป็นคนดังมะปรางตื่นเช้ากว่าคนอื่นทุกวันลงมาคนแรกทุกวันในขณะที่แบบ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ตัวเต็งนอนมาแต่ว่าทำทุกวันอย่างตั้งใจมากๆคือไม่จำเป็นต้องตื่นเป็นคนแรกไม่จำเป็นต้องทำอะไรคนแรกตื่นเป็นคนแรกและไลฟ์เป็นคนสุดท้าย นี่คือสิ่งความตั้งใจที่ต้องแบบต้องยอมเพราะว่าเราไม่ได้ตัดสินกันหน้าบ้านหน้างานวันนี้บนเวทีอย่างเดียวแต่ว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้คือฟินยอมรับเลยว่ามะปรางไม่ได้วางตัวเองเป็นคนที่แบบนอนมาเลยแต่ตั้งใจมากแล้วก็ ทุกแคมเปญไม่ว่าจะได้ไม่ได้มะมะปรางเอาหมด ทำให้ดีที่สุดก็คือได้ใจพูดตรงๆค่ะ
อืมแต่ตอนนี้แม่ฟิวรู้สึกไงบ้างเราต้องส่งนางงามสองคนขึ้นเวทีแม่แล้ว
สองคน
ก็สิ่งที่คิดวันนี้ก็คือฟินตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกนะว่าจะให้กรุงเทพกับสระบุรีจับมือมงใหญ่อันนี้คือสิ่งที่ฟินตั้งใจนะฟินพูดตรงๆก็ฟินก็ต้องทำให้ได้ให้สองคนนี้ไปไกลที่สุดนะคะ
โอ้ อืม
งั้นหมายความว่าอีกคนหนึ่ง
ก็
เราต้องเป็น อ่าเป็นควีนภาคแล้วก็บอชอยเหรอ
ถูกต้องค่ะ
โอ
อันนี้คือสิ่งที่ฟินตั้งใจจะทำให้ได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดจะได้หรือไม่ได้นี้ว่ากันอีกทีนึงแต่ตั้งใจว่าจะเอาภาคกลางสองคนเนี้ยเข้าไปเป็นควีนภาคและบอสชอยให้ได้ค่ะ
้
อืมแต่ว่า
ธงคืออยู่ top ห้าเลยทั้งคู่
ธงคือ top ห้าทั้งคู่ค่ะ
อืม
คนหนึ่งมงคนหนึ่งรองก็ได้แต่ต้อง top ห้าทั้งคู่อันนี้คือฟินตั้งใจมากนะคะก็บอกจะอยากฝีฝากฝีไม้ลายมือไว้เพราะพูดตรงๆว่าปีหน้าก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่กล้าจะพูดว่าเออฉันต้องทำหรือไม่ทำอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่ได้ทำอะไรแล้วฟินเต็มที่เสมอแล้วก็จะทำให้ไปไกลที่สุดจะไม่ให้ใครย่อหย่อนไปกว่าใครทั้งสองคน
แสดงว่าหลังจากนี้เราก็เตรียมไว้แล้วว่าเราจะทำยังไงให้สองคนนี้
เตรียมเรียบร้อย โอ้เรียบร้อยค่ะไม่ว่าจะเป็นคอร์สการเรียนนู่นนั่นนี่หรือว่าจะเป็นเรื่องของ entertainment หรือการการดันให้ดังฟินวางแผนไว้หมดแล้วนะคะก็รอลุ้นรอติดตามชมกันได้เลยแต่ว่าตอนนี้ ต้องไปขอบคุณสปอนเซอร์ยาว
มะปรางพร้อมไหมคะพร้อมไปทำภารกิจเพื่อแม่ไหมคะ
<laughs> มันเยอะเยอะมาก พร้อมค่ะแม่พร้อมลูกก็พร้อมค่ะ
ๆเออ
ก็คือจะสู้เพื่อแม่
สู้แม่
ลูกสู้เพื่อแม่ค่ะ
อ่า
จริงๆมะปรางเป็นคนที่พูดเก่งนะในห้องดำแต่บนเวทีเหมือนไม่ค่อยเก่ง
เอา
เออ
แต่ในห้องดำพูดพรั่งพรูมากเลยแบบ
อ่า
โชว์หน่อยโชว์หน่อยสัก step หนึ่งจะทำอะไรให้พี่บ้างอ่ะ
อะไรนะคะ
อ่าสู้
อ่ะ
โชว์หน่อย
เพื่อแม่คำว่าสู้เพื่อแม่
สู้เพื่อแม่ยังไงบ้าง
สู้เพื่อแม่คือบางคนอาจจะคิดว่าสระบุรีเป็นเมืองเล็กนะคะ
เราจะแปลว่ายังไง
อาจจะคิดว่าสระบุรีเป็นเมืองทางผ่าน แต่วันนี้มะปรางได้มงสระบุรีแล้ว สระบุรีจะไม่ใช่ทางผ่านเพราะมะปรางจะเข้า top ไฟว์ค่ะ
เออ
อ่ะอ่ะที่เพิร์ดบ้าง
อ่ะเพิร์ดน้องเพิร์ดลูก
ค่ะ
มองลงแล้ว
ดีใจค่ะ นี่เป็นมงแรกในชีวิตหนูเลยนะคะถึงจะเป็นมงรองก็เถอะก็ดีใจมากๆค่ะ
เออ เออเออ
แล้วก็คิดว่าวันนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วนะคะ ว่าหนูเป็นคนที่ยังพัฒนาได้อีก และหนูก็จะไม่หยุดพัฒนา ก็วันนี้ถ้ามันสุดเพดานฝ้าตรงไหนหนูก็สู้สุดอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
อืม
เพิร์ดมันน้อยใจไหมเพราะเราแบบได้ลองหนึ่งมา
ไม่ไม่น้อยใจเพราะว่าเวทีล่าสุดหนูได้รองสองมา รอบนี้ก็คือเหมือนกลับมาแก้มือคืออย่างต่ำจับมือก็ตั้งธงตัวเองไว้เท่านี้เหมือนกัน เพราะว่า เราก็ต้องดูเนาะหน้างานแบบว่ามันเป็นยังไงอย่างเงี้ยเราก็มามาปางมาก็ตัวเป้งนะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าที่หนูมาตรงเนี้ยมันสร้างไฟให้หนูเยอะมากมากๆจริงๆค่ะไม่รู้ว่าตัวเองทำไมถึงแบบ สู้อะไรขนาดนี้เหมือนกัน ก็อยากจะขอบคุณพี่มอร์ฟีนแล้วก็คิดว่าตัวเองอะเลือกถูกแล้วที่มา ประกวดเวทีนี้เวทีแรกถึงแม้ว่าใครจะบอกว่าทำไมต้องไปเวทีใหญ่เพราะเวทีใหญ่มันสร้างไฟให้หนูไงหนูเลยไป
เออ
อ่าแสดงว่านับจากนี้ไปเราก็จะประกวดอีก
ก็ไปต่อค่ะ คิดว่าไปต่อก็คิดว่าปีนี้อยากจะเข้าไป ในเวที Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ ให้ได้ค่ะ
แสดงว่าแม่ปิ่น
ไม่ฟิน
อนุญาตให้น้อง
อนุญาต
ได้ค่ะ ก็คือมีสัญญาแค่คนมงคนเดียวคนอื่นก็ไปต่อแล้วฟินก็จะไปเชียร์น้องๆด้วย
ๆค่ะ อืม
นะคะ ก็ในส่วนของเพิร์ทต้องบอกตรงๆว่าเพิร์ทเป็นม้านอกสายตาสำหรับฟินเพราะเพิร์ทไม่ใช่ taste ฟินเลย แต่เพิร์ท ทุกคนโหวตเพิร์ทให้คนคนมงมากที่สุดในจังหวัดสระบุรีสำหรับเพื่อนเพื่อนๆผู้เข้าประกวดนะคะ
ค่ะ
ด้วยนิสัยดีแล้วก็เป็นคนที่ทำทุกวันแบบตั้งใจโดยที่เสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็ดีกับทุกคนแล้วก็ไม่น้อยเมื่อตัวเองไม่เข้ารอบบ้างอะไรบ้างก็ไม่น้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งใจก็สิ่งที่เห็นที่เพิร์ททำก็คือทำให้ได้ใจฟินพูดตรงๆ แล้ววันนี้ไม่ให้ไม่ได้เนาะเห็นอยู่หน้างานว่า ตอนแรกเนี่ย ก็เล็งๆอยู่ว่าใครจะได้ที่เท่าไหร่แต่เพิร์ทคือปาดไปเลย เพราะว่าวันนี้เพิร์ทสวยมาก แล้วก็เพิร์ททำดีมากจริงๆค่ะเหมือนกับแบมแบมนั่นแหละ
อ่าแบมแบม
ตอนพูดตรงๆว่าวางแบมแบมไว้ที่เจ็ด
อืม
ที่แปดประมาณนี้ค่ะ ตอนแรกเราตอนเข้า top สิบสองให้เป็นที่ประมาณสิบเอ็ด สิบสอง แต่แบมแบมคือไม่ให้ไม่ได้อะวันนี้ตีตื้นมาแบบปาดทุกทุกคนเลยแล้วก็เห็นบอสตบมือดังมากนะ
อ่าทุกคน
เห็นภูเก็ตตบมือกันดังมากก็เลยต้องให้น้องค่ะวันนี้
รู้สึกไงกับการตอบคำถามของน้องที่น้องจะรู้สึกว่าตอบคำถามได้เฉียบแล้วก็คือมีเสียงฮาด้วย
ใช่ ใช่ก็ก็ถือว่าเป็นคนที่พูดจาอะไร ได้เรียบเรียงได้ดีแล้วก็คมฉะฉานนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ แต่ว่าอันสุดท้ายตอบไม่จบไปนิดนึง
<laughs>
อ่าแล้วก็ประกอบกับว่าไอไออันครอบรอบสากลอาจจะไปไกลนิดนึงนะคะฟินฟินก็ว่าเออมันน่าจะเป็นไปได้ยากก็เลยไม่ได้ให้น้องน้องแบมเป็นที่หนึ่ง
อ่าแบบ
เป็นไงบ้างการตอบคำถามเราค่อนข้างฮือฮาได้เสียงกรี๊ดในฮ
ผลงานของตัวเองเป็นไงบ้างวันนี้
ก็
อล
สำหรับหนูนะคะ หนูรู้สึกภูมิใจมากค่ะวันนี้ที่ตอบคำถามออกมาได้ดี ก่อนหน้านี้คือหนูตอบไม่ดีเลยช็อตไมค์มาตลอดนะคะ ใช่ค่ะที่นี่เป็นที่แรกที่หนูรู้สึกว่าหนูปลดล็อกมากที่สุดในการตอบคำถามนะคะ
อืม
แล้วก็ ภูมิใจมากๆที่กลับมาครั้งนี้แล้วหนูรู้สึกว่าเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นทั้งเรื่องการเดินแล้วก็การพูดค่ะ
อืมคิดไหมว่าจะติด top ในใจของพี่มอคีสิบสองอยู่ดีมา
อยู่ดี top สาม
อันนี้เลย
หนูไม่คิดเลยค่ะ เพราะหนูก็ไม่จำด้วย top top สามที่เดินแบบ pattern หนูไม่คิดเลยว่าหนูจะได้มายืน
เออ
เออ
ก็คือปล่อยจอย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเราตอน
คือตอนตอน blocking ไม่จำเลยเพราะคิดว่าตัวเองไม่ได้
อ๋ออ๋อไม่มองที่สาม
ใช่ค่ะใช่
ไม่มอง blocking top
ไม่มองสามคน เลย
ใช่ค่ะ
สามเลยสนใจเพราะ
เป็น
คิดว่าตัวเองไม่ได้
อ่าแล้วหลังจากนี้เราเส้นทางนางงามเราจะไปต่อไหมหรือว่ายังไง
ปีนี้หนูตั้งธงไว้ว่าหนูจะต้องได้เข้ากองมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ สองพันยี่สิบสี่
อื
อ่าสุดท้ายมะปรางอยาก
ม
เดี๋ยวไว้เจอกัน
จะบอก อะไรแฟนๆบ้างขอบคุณแฟนๆหน่อยที่กำลังใจ
แบบอยากจะขอบคุณด้อมหรือว่าอะไร
ก็อยากจะขอบคุณด้อมนะคะที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็มากันเยอะเลยนะคะ วันนี้มะปรางทำได้แล้วนะคะ เอามงทองมาให้ทุกคนแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจในการที่เข้าประกวด Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่ะ
จะเอาที่จะเอาอะไรมาฝากคุณแม่นะคะ
มงทอง
เออ โอเค
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปแล้ว
ครับ